เพื่อนๆครับปีใหม่นี้ลองตุ๋นดูนะครับเพื่อนๆตุ๋นตีนไก่ตุ๋นไม่ยากเพื่อนๆที่ได้ซอสแตกซิกไปแล้วครับ เนี่ยครับหนาวๆเงี้ยลองตุ๋นกินดูนะเพื่อนๆได้ซอสแตกซิกไปแล้วทำไม่ยากครับ ไปซื้อรากผักชีกระเทียมแล้วก็ พริกไทยป่นนะครับเทลงไปแล้วทุบข่าแก่ลงไปสักหน่อยครับลองตุ๋นดู ใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงนิดๆก็กินได้แล้วครับเพื่อนๆตีนไก่ตุ๋นไม่ยากนะใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆลองทำกินดูปีใหม่นี้ไม่ต้องเอาไปทอดนะ ได้ตีนไก่มาไม่ต้องไปทอดเหมือนที่เขาทำขาไก่ซุปเปอร์ไม่ต้องเพื่อนๆนะ เอามาต้มได้เลย ได้ซอสแตกซิกไปก็ลองทำกินดูครับปีใหม่เนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่ใช้ซอสแตกซิกอยู่อากาศกำลังหนาวลองทำกินดูครับ ตีนไก่ทำไม่ยากครับตีนไก่ทำง่ายๆทำง่ายมากเลยตีนไก่ถ้าได้ซอสแตกซิกไปไม่ต้องใช้อะไรเยอะใช้ซอสแตกซิกมีรากผักชีกระเทียมไปตลาดไปซื้อมารากผักชีกระเทียมปั่นให้ละเอียดแล้วเทลงไปทุบข่าแก่ลงไปสักหน่อยเอาตีนไก่มาสักโล2 โลตุ๋นกินปีใหม่เนี่ยครับหนาวๆนี่อร่อยตุ๋นไม่ยากตุ๋นง่ายๆ ตุ๋นไม่นานแค่ชั่วโมงนี้ก็ได้กินเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องเอาไปทอดไม่ต้องไปทำเหมือนที่เขาทำซุปเปอร์ขาไก่อะไรพวกนี้ไม่ต้องนะไม่ต้องไปทอดครับต้มไปเลยครับแล้วหนังไก่ตีนไก่มันจะดูดซึมความหอมของซอสของเครื่องเทศเข้าไปมันจะทำให้อร่อยอร่อยจริงๆเพื่อนๆตัวนี้ผมทำแล้วผมขายดีผมเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะหน้าหนาวนี้ลองทำกินดูครับโอเคใครๆที่สนใจอยากได้ซอสแตกซิกลองทักมาในเพจเต๋าแตกซิกนะทำแล้วติดใจอร่อยแน่นอนผมบอกเลยเพื่อนๆโอเคเพจเต๋าแตกซิกเขาหยุดรับวันที่26นะครับเพื่อนๆนะปีนี้มันไม่มีโควิด รถค่อนข้างที่จะกลับบ้านกันเยอะต่างจังหวัดนะครับอากาศยิ่งกำลังหนาวๆด้วยใครๆก็อยากจะกลับบ้านแล้วรถจะติดเพจเต๋าแตกซิกหยุดรับวันที่26นะรับไม่ได้แล้ว27 28ไม่รับแล้วเพราะว่ากลัวส่งไม่ทันลูกค้าเพื่อนๆที่สั่งของ ดูดีๆเพราะว่า27 28ถามว่าเขาส่งไหมขนส่งเขาวิ่งกระจายส่งอยู่แต่ทางกรุงเทพเนี่ยบางจุดบางที่เขาหยุดรับวันที่26เพราะกว่าเขาจะไปถึงปลายทางต่างจังหวัดมันค่อนข้างจะใช้เวลานานรถติดปีใหม่เพราะปีนี้ไม่มีโควิด โอเคเพื่อนๆลองใช้ดูซอสแตกซิกทักมาในเพจเต๋าแตกซิกสนใจทักเข้ามาได้เลยครับผมบอกตรงๆว่าอร่อยอร่อยแน่นอนผมทำแล้วขายดีเลยอยากจะแชร์อยากจะแนะนำเพื่อนๆครับ ลองเปรียบเทียบดูกับซอสตัวอื่นที่ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วเอาซื้อซอสแตกซิกไปทำกินดู ทำกินดูแล้วคุณจะรู้ว่าเอ้ยแม่งเจ๋งว่ะ <laughs> โอเคเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับบ๊ายบายรีบขายของก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย